อยากขับกระจกลงท้องถนนต้องทำอย่างไร ต้องมีการขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบครับ ขัดแบบ Mirror Finish ให้เงาใสเป็นกระจก Mercedes-Benz GLC 250D เลือกโปรแกรมสุดฮอตสุดฮิตในการปกป้องแบบผสมผสาน เลือกติดฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้า กันชนหน้า ไฟหน้า ฝากระโปรง ส่วนเรื่องงานขัดเคลือบเซรามิก เลือกโปรแกรม Graphene High Gloss ที่มาพร้อมงานขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบ ขัดปรับผิวส้ม ให้เงาใสเป็นกระจก แล้วเคลือบเซรามิกกราฟินคุณภาพสูงทั้งคัน ต่อด้วยการติดฟิล์มใสกันรอย เลือกเกรด TPU Platinum Series มาพร้อมความหนา 215 ไมครอน หนาอึดถึกทน ปกป้องแนวปะทะได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากดูแลสีรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรายังมีงานเคลือบเก็บรถทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่อง ยาง แม็ก พลาสติกดำรอบคัน กระจก รวมถึงภายในห้องโดยสารที่เป็นเครื่องหนัง ก็มีการเคลือบเก็บให้ด้วยนะครับ